หลุมละเม็ดครับนะก็เป็นพันธุ์ข้าวโพด พันธุ์ข้าวเหนียวครับนะ ฝักขาว หวานอร่อยครับ
โคนต้นข้าวโพด ก็จะตัด ใบแก่ๆใบที่เหลืองๆออก เพื่อลดโรคเชื้อรา แมลงหนอน เพลี้ยและมดครับ ที่ปลายฝักก็จะมีไหมออกมาขาวๆลักษณะนี้ครับนะ หนอนและแมลงก็จะไม่มาเจาะครับถ้าโคนโล่งฮะ นี่ครับต้นที่สมบูรณ์ฮะ เกษตรวัยชรามาแล้วครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
สวัสดีครับผู้ชมช่องเกษตรวัยชราทุกคน คลิปนี้จะมา ทำการปลูกข้าวโพดไว้กินเองครับ ก็เตรียมขั้นตอนการปลูกแบบง่ายๆครับ นะ ก็ใช้มีด ขุดหลุมสับดินให้ละเอียด แล้วก็ นำพันธุ์เมล็ดโพด ที่ต้องการ มาหยอด หลุมละเม็ดครับนะก็เป็นพันธุ์ข้าวโพด พันธุ์ข้าวเหนียวครับนะ ฝักขาว หวานอร่อยครับ ฝักใหญ่ครับ นะ ก็ปลูก หยอดหลุมละเมล็ดครับ ก็ขึ้นน้ำให้ชุ่มเช้าเย็น 3 วันแล้ว ก็ จะงอกขึ้นมา ต้นลักษณะนี้ครับ นะ ก็งอกดีครับ หลุมละเมล็ด งอกทุกเมล็ดนะฮะก็งอกมาแบบนี้ครับ นะ งอกง่ายครับ ปลูกง่ายไม่ยากครับ ก็ปลูกแซมไว้กับชะอมนะ รวมกับ ถั่วพู นะ เพราะข้าวโพด ก็จะโตไวครับ เราก็เดินตรวจดูทุกเช้าฮะเป็นกิจวัตรประจำวันนะ ก็จะเห็นข้าวโพด เจริญเติบโตงอกขึ้นมาก็ใบเขียวดีครับ งอก ทุกหลุมฮะหลุมละเมล็ดนี่งอกทุกหลุมเมล็ดพันธุ์ดีมากครับ การงอกดีฮะ ใบก็เขียวดีครับ กำลังแตก 2-3 ใบฮะ ช่วง 7 วันแรกหลังเจาะ หยอดเมล็ดพันธุ์ ก็จะไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับนะ เพราะในเมล็ดพันธุ์จะมีแร่ธาตุอาหารที่สมบูรณ์สะสมอยู่แล้วครับ เราจะใส่ปุ๋ย เร่งต้นหลังจาก งอกแล้ว 1 อาทิตย์ เราก็จะใส่ปุ๋ยเร่งต้นให้โตไวขึ้นครับ หลังจาก 3 วัน 3 คืนครับ ต้นข้าวโพดก็จะงอกขึ้นมาแบบนี้ฮะก็จะเริ่มมี แตกใบมา 2 ใบนะ บางหลุมก็ 3 ใบเนี่ยฮะ นี่ครับ เมล็ดพันธุ์ดีครับ งอกทุกหลุมครับ นะหลุมละเม็ดนี่งอกทุกหลุม
หลังจากที่เราหยอดปุ๋ยเร่งต้นเข้าไป ต้นข้าวโพดก็จะโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ประมาณนี้เลยครับ เขาก็จะแตกใบขึ้นมาเยอะขึ้นนะ ลำต้นก็จะใหญ่และอวบ นะโคนต้นก็จะแข็งแรง เพราะได้ปุ๋ยเร่งต้นเข้าไปนะครับโตไวมากเลยครับ นะฮะ ทุกต้นฮะ จะโตไวครับ นี่ก็จะเป็นข้าวไร่ ที่ทดลองปลูก ใบก็จะเขียวครับ เราเดินดูตอนเช้าๆ ก็จะเห็นน้ำค้างและหมอกเกาะที่ใบฮะ ที่กลางยอดก็จะมีน้ำขังอยู่ ใบเขียวสดชื่นฮะ ดูแล้วเพลินตาครับ นี่ฮะ ใบเขียว นี่ ต้นอวบ ใหญ่ โคนต้นข้าวโพด ก็จะตัด ใบแก่ๆใบที่เหลืองๆออก เพื่อลดโรคเชื้อรา แมลงหนอน เพลี้ยและมดครับ เวลาที่ลมพัดแรงๆ ต้นและรากก็จะไม่โยกไม่คลอนครับ สารอาหารที่ดูดซึมซับ ก็จะ ไปเลี้ยงที่ ฝัก ทำให้ฝักข้าวโพดใหญ่ เมล็ดเต่ง สมบูรณ์ครับ การตัดแต่ง ใบเหลืองๆและใบแก่ๆของต้นข้าวโพดออก ให้โคนต้นโล่ง ก็จะเป็นการ ทำให้การดูแลรักษา สะดวกและง่ายขึ้นครับ เวลาให้น้ำใส่ปุ๋ย พรวนดินเข้าโคนนะ จะทำให้ ลด การใช้ปุ๋ยไปเยอะครับ ความสมบูรณ์ของลำต้นก็จะเกิดขึ้นครับ ทำให้ต้นข้าวโพด อวบใหญ่ ใบเขียว การเจริญเติบโต ได้ดีครับ ก็จะส่งผลให้ เกิดฝัก ให้ไวขึ้นเมื่อเราตัดแต่ง ต้นข้าวโพดให้โคนโล่งครับ นะฮะ สารอาหารและแร่ธาตุทั้งหมดจะลำเลียงไปที่ ฝัก ทำให้ฝัก ใหญ่นะเมล็ดเต่ง
เราก็จะตัดแต่งใบในช่วงที่ ยอดข้าวโพดเริ่มออกดอกครับ เมื่อยอดข้าวโพดเริ่มออกดอก ก็จะเริ่ม มี ฝัก ขึ้นมา ใบแก่ๆที่เราตัดทิ้งเราจะเอาไว้ที่โคนครับ ก็จะแห้งและเน่าเปื่อย กลายเป็นปุ๋ยธรรมชาติ เป็นอาหารของไส้เดือน ด้วงดิน แมลงและมดที่สัตว์ที่อาศัยอยู่ในดินก็จะกินเป็นอาหารนะฮะ ก็จะขี้ และเยี่ยวขับถ่ายออกมาก็จะเป็น ปุ๋ยเป็นแร่ธาตุอาหารธรรมชาติครับต้นข้าวโพดก็จะดูดซึมซับเข้าไป เลี้ยง ลำต้นได้ฮะ ก็จะเป็นการลด ต้นทุนการผลิตครับประหยัดปุ๋ยขึ้นฮะ เมื่อต้นข้าวโพดสมบูรณ์ดีแล้วครับ เขาก็จะเริ่ม เป็นฝักขึ้นมา ที่ปลายฝักก็จะมีไหมออกมาขาวๆลักษณะนี้ครับนะ และเมื่อ ยอดข้าวโพด มีดอกแก่ ก็จะมีเกสร ร่วงลงมาเวลาที่ลมพัด ก็จะมาผสมกับที่ไหมที่ฝัก ฮะที่ปลายยอดที่ฝัก ก็จะทำให้เกิดกระบวนการทางธรรมชาติ ให้เกิดเป็นเมล็ดครับนะให้เกิดเป็นเมล็ด และมีแป้งฮะ ที่เมล็ดทำให้เมล็ดเต่ง นะฝักก็จะสมบูรณ์ครับฝักก็จะไม่หลอฮะ นี่ฮะ ไหมที่ยอดฝักก็จะออกมาขาวๆอย่างนี้ฮะ นี่คือไหมของยอดฝัก หนอนและแมลงก็จะไม่มาเจาะครับถ้าโคนโล่งฮะ นี่ครับต้นที่สมบูรณ์ฮะ
ต้นที่สมบูรณ์ที่สุด จะมีถึง2หรือ3ฝักภายในต้นเดียวครับ นี่ครับ
ขอบคุณผู้ชมช่องเกษตรวัยชราทุกคนที่ชมคลิปจนจบ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยเงินทอง ไม่เจ็บไม่จน มีเงินใช้ตลอด ขอบคุณครับ สวัสดีครับ